จุดเริ่มต้นเกิดจากการทำ reaction เกี่ยวกับประเทศไทยนำไปสู่คำสัญญาว่าจะมาเที่ยวไทยในช่วงสงกรานต์และแล้วชาวตุรกีคนนี้ก็ทำตามสัญญาพาครอบครัวมาเที่ยวสงกรานต์ไทย ชาวไทยแห่ขอบคุณที่เขานั้นทำตามสัญญาพร้อมเปิดความในใจว่าคุณคือ Soft Power ของไทยอย่างแท้จริงนะครับ ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สวัสดีสวัสดีพี่น้องปองปายมุตสุโคสุคนมาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 299 ไม่แน่ใจว่าพี่น้องชาวไทยยังคงเล่นน้ำกันอยู่ไหมนะครับณวันที่ 17 เมษายน เพราะปีนี้รัฐบาลอนุญาตให้เล่นจนถึง 21 เมษายนถ้ายังเล่นอยู่คอมเมนต์ให้แอดได้รู้บ้างนะครับสำหรับที่สปป.ลาวเมื่อวานนะครับก็คือวันที่ 16 เมษายนเป็นวันสุดท้ายของการเล่นน้ำแล้วนะครับและในวันนี้แอดก็มีเรื่องราวดีๆที่อยากมาเล่าให้ฟังรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามรับฟังรับชมกันได้เลยนะครับวันนี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณมุสตาฟาชาวตุรกีเจ้าของช่อง Coffee and Reaction ถ้าพี่ๆติดตามหรือว่าเป็น FC ของพี่เขาเนี่ยก็จะรู้ว่าคุณมุสตาฟาทำ reaction เกี่ยวกับไทยมานานแล้วการทำ reaction ของพี่เขานั้นก็จะเป็นทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาไทยเพลงไทยโฆษณาไทยสถานที่ท่องเที่ยวรวมไปถึงรายการทีวีต่างๆนะครับและภาษาที่พี่เขานั้นใช้เป็นภาษาอังกฤษแอดในนามที่เป็นหนึ่งใน FC ของพี่เขาก็นำเสนอเกี่ยวกับคุณมุสตาฟาหลายครั้งและก็เห็นว่าการที่เขาทำ reaction เกี่ยวกับไทยนั้นเป็นการโปรโมทไทยไปในตัวเพราะเขานั้นทำเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวพี่เขานั้นคือเมื่อกลางเดือนมีนาคมคือเดือนที่แล้วนะครับทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมหรือว่าสวท.ได้เปิดตัวเพลงสงกรานต์4ภาษาและแล้วคุณมุสตาฟาก็ไม่พลาดที่จะทำ reaction เพลงดังกล่าวมีช่วงหนึ่งของคลิปที่พี่เขาบอกว่าปีนี้เขาและครอบครัวจะเดินทางไปร่วมสงกรานต์ที่กรุงเทพระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 เมษายนเพื่อให้เห็นภาพเราไปย้อนฟังคำพูดของพี่เขาเลยนะครับไปชมกัน
By the way, we are planning to be in Bangkok when Songkran starts. Approximately 12 or 13 of April, we are planning to come to Bangkok. I hope we can join Songkran in this year.
ต่อกับคลิป reaction ดังกล่าวนะครับมียอดวิวถึง 86,000 ยอดไลค์กว่า 5,000 และคอมเมนต์กว่า 371 คอมเมนต์นะครับชาวไทยบางคนก็บอกว่าเจอกันวันสงกรานต์ไทยนะครับคุณมุสตาฟาบางคนก็บอกว่ามาเล่นสงกรานต์ให้ได้นะครับคุณมุสตาฟาและอีกคนก็บอกว่าคุณมุสตาฟาเคยบอกว่าจะมาเที่ยวไทยช่วงสงกรานต์นี้ครับยินดีต้อนรับนะครับและแล้วตามสัญญานะครับในวันที่ 12 เมษายนคุณมุสตาฟาและครอบครัวก็ landing ที่กรุงเทพประเทศไทยซึ่งคุณมุสตาฟาบอกว่าใช้เวลาในการบินประมาณ 10 ชั่วโมงพอมาถึงที่สนามบินคุณมุสตาฟาก็บอกความในใจว่าที่เขาบินมาเมืองไทยก็เพราะ FC ชาวไทย FC หลายคนที่ติดตามเขาและ support เขานั้นก็คอมเมนต์ชวนเขาตลอดว่าให้มาเที่ยวไทย ก็เลยตัดสินใจมาในช่วงสงกรานต์ดีกว่านะครับ การเล่นสงกรานต์วันแรกของคุณมุสตาฟาและครอบครัวก็เริ่มขึ้นที่ถนนข้าวสาร พี่เขาบอกว่ามันตื่นตาตื่นใจมาก และเขาก็ช็อกเหมือนกันที่ได้เห็นได้เล่นน้ำครั้งแรก แม้อากาศจะร้อนมากนะครับ แต่พอสาดน้ำก็ทำให้รู้สึกเย็นสบาย แต่นะครับก็เล่นได้ไม่เต็มที่เพราะตลอด 2 วันนอนแค่ 2 ชั่วโมง ดังนั้นจึงรู้สึกง่วงมาก และวันที่ 2 ของพี่เขาเขาได้มาเล่นสงกรานต์ที่ไอคอนสยาม เขาก็ไม่พลาดที่จะลองชิมอาหารไทย เมนูที่เขาทานนั้นน่าจะเป็นกระเพราไก่นะครับ ส่วนเมนูที่พ่อแม่ของคุณมุสตาฟาทานนั้นแอดไม่แน่ใจพี่ๆช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ที่สำคัญเขาไม่พลาดที่จะชิมกาแฟในไอคอนสยาม ภายหลังได้ลิ้มลอง เขาก็บอกว่ารสชาติหอมหวานนะครับ และอร่อย แต่อีกทางเลือกหนึ่ง ถ้าอยากลองทานกาแฟราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อได้ตามร้านริมทาง หลังจากนั้นก็ไปรดสรงน้ำพระพุทธรูปตามประเพณีของพี่น้องชาวไทย แต่ภาพที่แอดประทับใจที่สุดก็คือตอนที่พ่อแม่ของคุณมุสตาฟาตีกลองและเต้นรำกับขบวนแห่ก็ดีใจนะครับที่พ่อแม่ของคุณมุสตาฟานั้นสนุกสนานกับประเพณีของพี่น้องชาวไทย และวันต่อมาเขาก็พาครอบครัวของเขาไปเดินเล่น ลองชิมผลไม้ไทยไม่ว่าจะเป็นมะพร้าว กล้วย มะม่วง ลำไย และสละภายหลังที่ลองทานนะครับ คุณแม่ก็พูดขึ้นมาว่า very good เลยทีเดียวนะครับ วันที่ 3 ของคุณมุสตาฟานะครับ เขาพาครอบครัวไปเล่นน้ำที่ถนนข้าวสาร เขาเป็นคนบอกเองเลยว่าผมมีความสุขที่สุดเพื่อนๆ และล่าสุดเขาก็ได้พาครอบครัวไปเที่ยวที่ภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆ ในนามที่เป็นหนึ่งใน FC ของพี่เขาขอฝากข้อความนี้ไปหาพี่เขาและครอบครัวด้วยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ Dear Mr. Mustafa, as one of your FC or followers, I wish you and your family healthy, wealthy and prosperous. Hopefully you and your family enjoy every moment in Thailand. Stay safe and enjoy your journey. Best wishes นะครับ ต่อกับการมาเที่ยวไทยของคุณมุสตาฟานะครับ ชาวไทยที่เป็น FC ของพี่เขาก็ดีใจมาก ประทับใจมากนะครับ พร้อมเขาไปคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่เขาบางคลิปมี FC เขาไปคอมเมนต์นับพันก็มีนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น หรือว่าชาวไทยจะรู้สึกอย่างไรเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าพวกเรามาช่วยกัน support คุณมุสตาฟาด้วยการช่วยกันดูคลิปที่ถ่ายทำในประเทศไทย และไม่ข้ามโฆษณาให้เขาประทับใจพลังของ FC ไทยกันนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 2 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าในที่สุดก็เห็นคุณมุสตาฟาที่ประเทศไทย ประเทศไทยยินดีต้อนรับครับ แฟนๆ FC คุณมุสตาฟา ก็ต้อนรับด้วยรอยยิ้มแทนด้วยนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 3 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่ายินดีต้อนรับเพื่อนและครอบครัวด้วยความยินดี ครอบครัวของคุณอบอุ่น คุณแม่ของคุณน่ารัก เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก ผมดีใจมากที่เพื่อนและครอบครัวมาเมืองไทย อากาศช่วงนี้ค่อนข้างร้อนนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ขอให้สนุกสนานที่เมืองไทยนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 4 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า ฉันดีใจที่เห็นคุณมีความสุขกับวัฒนธรรมของเรา คุณทำให้ฉันยิ้มไม่หยุด ขอบคุณสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 5 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า ผมเห็นคุณมุสตาฟาที่เป็นมุสลิม แต่ก็ทำตามประเพณีไทย สรงน้ำพระพุทธรูปของไทย ผมชื่นใจที่ได้เห็นสิ่งนี้นะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 6 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า คุณคือ Soft Power ของไทยครับ เที่ยวให้มีความสุขนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 7 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า ฉันดีใจมากที่เห็นคุณและครอบครัวเพลิดเพลินกับการต้อนรับในประเทศไทย คุณแม่ของคุณน่ารักมาก ฉันไม่สามารถหยุดยิ้มได้ในขณะที่ดูวิดีโอของคุณนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 8 จากพี่น้องชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย เพลิดเพลินไปกับเทศกาลมหาสงกรานต์ของเรา มหาหมายถึงยิ่งใหญ่และเป็นคำสันสกฤต คุณอาจจะลองดื่มกาแฟตามริมถนน หรือว่าแบรนด์ท้องถิ่นของไทยบ้าง เช่น กาแฟอเมซอน อินทนิน พันธุ์ไทยนะครับ ดอยช้างเป็นต้นนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 9 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าดีใจมากครับที่มาเมืองไทย ขอให้คุณและเพื่อนร่วมทางของคุณพบเจอในแต่สิ่งดีๆ บนพื้นแผ่นดินของไทย หอบความประทับใจกลับบ้านนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 10 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า Welcome to Thailand เราเคยเห็นคุณใน YouTube ส่วนมากคุณทำคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยของเรา ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้เห็นคุณในประเทศไทย เที่ยวให้สนุกนะคะ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 11 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า ในฐานะคนไทยและ FC ของคุณ ฉันดีใจมากที่คุณมาประเทศไทย ฉันไม่สามารถหยุดยิ้มได้ในขณะดูคลิป reaction ของคุณ ขอให้คุณและครอบครัวมีความสุขในประเทศไทย และมุมมองสุดท้ายของชาวไทยคนนี้พิเศษนิดนึงนะครับพี่ๆ เพราะว่าเขานั้นได้มอบของขวัญวันสงกรานต์ให้กับคุณมุสตาฟาด้วย พร้อมกับข้อความว่า สวัสดีใบหน้าที่คุ้นเคย ไม่น่าเชื่อว่าในที่สุดคุณก็มาถึงประเทศไทยแล้ว ผมชอบคลิปของคุณ เพราะดูเป็นธรรมชาติมาก น่ารักมาก แถมยังชอบแม่ของคุณที่ทำตัวสนุกสนาน ของขวัญชิ้นนี้คือการแสดงความรักของผมต่อช่องของคุณ ขอให้เที่ยวไทยให้สนุกสนาน และสุขสันต์วันสงกรานต์ครับ นั่นก็เป็นมุมมองชาวไทยที่มีต่อคุณมุสตาฟาชาวตุรกีนะครับ ที่ทำ reaction เกี่ยวกับประเทศไทย หรือว่าโปรโมทในความเป็นไทยให้ชาวโลกได้รู้นะครับ ดังนั้นมีชาวไทยคนหนึ่งบอกว่าคุณคือ Soft Power ที่แท้จริงของไทย ถ้าพิจารณาแล้วคำคำนี้ ไม่โอเวอร์เลยนะครับ มันคือความจริง แอดก็มองว่ามันเป็นเรื่องจริง แอดก็เป็น FC ของเขาและชื่นชมเขามาตลอดที่ทำรีแอคชั่นเกี่ยวกับประเทศไทย พร้อมทั้งโปรโมทให้ชาวโลกได้รู้ในความเป็นไทยนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆในวันนี้ที่แอดมินช่องละโบยบินได้ทำให้พี่ๆได้ชมนะครับ และวันนี้ก็เป็นช่วงท้ายๆของสงกรานต์แล้วนะครับ หลายๆที่ก็ยังเล่นกันอยู่ แต่หลายๆที่หลายๆเขต หลายๆประเทศก็หยุดเล่นเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเป็นวันสุดท้าย แต่ยังคงเป็นเดือนแห่งวันสงกรานต์อยู่นะครับ แอดมินขออวยพรให้พี่ๆจงมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง ขอให้มีโชคมีชัย โชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับ ก่อนลาจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า และอย่าลืมกดติดตามช่องละโบยบินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ